เส้นทางคดเคี้ยวสูงต่ำสลับกันไปมาที่เห็นอยู่นี้เป็นเส้นทางจากบ้านทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีขึ้นสู่น้ำตกทรายขาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความงดงามตามธรรมชาติและได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งเป็นที่ตั้งของที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวอีกด้วย มะแอเจโดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวบอกว่าในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำตกรวมทั้งเที่ยวชมความงดงามตามธรรมชาติและนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือวันละกว่าพันคนและเพิ่มเป็นหลักหมื่นคนในช่วงเทศกาลหรือวันหยุดสำคัญสำคัญต่างๆ
จะมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะ
อืม
เพราะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทางธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ
ครับ
มีทั้งมาเล่นน้ำมาดู ความเป็นธรรมชาติเดือนหนึ่งก็เป็นแสนนะฮะเป็นแสน
อืมครับผม
ครับ
ครับ
นอกจากแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวยังบอกว่าขณะนี้ทางอุทยานได้ค้นพบสิ่งแปลกใหม่ที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปสัมผัสนั่นก็คือหน้าผาพญางูซึ่งมีลักษณะเป็นหน้าผาหินขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาคล้ายเศียรของพญางูโดยตามตำนานเล่าขานของคนบ้านทรายขาวบอกว่าพญางูคือเทพที่คอยปกป้องคุ้มครองผืนป่ารวมทั้งชุมชนคนทรายขาวแห่งนี้โดยเคยมีผู้ที่พบเห็นงูขนาดใหญ่นอนขวางถนนเมื่อมีคนพยายามที่จะนำวัตถุสิ่งของต่างๆออกไปจากพื้นป่าแห่งนี้จนต้องมีการขอขมาและนำสิ่งของที่เอาไปกลับมาคืนไว้
เดิมทีเดียวแล้วก็ มันจะมีต้นไม้บังอยู่
อืม
เมื่อเราพินิจพิจารณาดูเราเอาต้นไม้ที่บังต้นหลังค่ายคือต้นนี้ต้นเดียวเราก็เห็นเป็นรูปร่างเป็นคล้ายๆจินตนาการเลยคล้ายๆงูซึ่งเป็นหินที่ธรรมชาติเขารังสรรค์ออกมา
อืมครับผม
ก็เลยพยายามพัฒนาตรงนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
อืม ครับ
คือตรงนั้นเขาจะมีต้นลั่นทมเยอะมากเลยวันนี้เขาเห็นกิ่งลั่นทมอยู่กิ่งหนึ่งซึ่งสวยงามมากประมาณเมตรกว่า
อืมครับ
ด้วยความคึกคะนองหรืออาจจะเป็นคนที่อื่นที่ไม่เข้าใจ วัฒนธรรมตรงนี้ เมื่อเห็นกิ่งลั่นทมที่สวยก็เลยหยิบจะเอากลับบ้านโดยไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทาง
อืม
เมื่อมาถึงจุดบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ย ปรากฏว่าจะมีงูใหญ่ขวางบนถนนมา
อืมครับ
เปรียบเสมือนว่า สมบัติของเขาทำไมจะเอาทำไมไม่ขอ
อืม
นอกจากหน้าผาพญางูแล้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวยังบอกกับทีมข่าวของเราว่าได้ค้นพบหินรูปร่างซึ่งหากมองอย่างผิวเผินจะคล้ายกับใบหน้าของมนุษย์ที่หันออกมาจากหน้าผา ซึ่งหลังจากที่ทีมข่าวของเราได้เพ่งมองบางคนก็บอกว่ามี1ใบหน้า2ใบหน้าหรือบางคนก็บอกว่ามีถึง3ใบหน้าแล้วแต่ว่าใครจะจินตนาการ และนี่คือความงดงามตามธรรมชาติที่หลายคนอาจนึกไม่ถึงว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี ผืนป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ของเทือกเขาสันการาคีรีได้ซุกซ่อนเอาไว้รอให้นักท่องเที่ยวที่อยากชื่นชมความบริสุทธิ์งดงามตามธรรมชาติเข้ามาสัมผัส บดินทร์พรหมสุขถ่ายภาพเกชาโสภาวนัททีมข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลารายงาน